แม่นว่าฟังเด้อดนลำดนดนว่าศาสนาแห่งลำลำดนแห่งดนแล้วแต่หมูสิคนดนแต่งเป็นก่อนให้คอยฟังคำสอนแน่เด้อลุงป่าศาสนามันขอนเหืองอนอย่าได้ขี่คำใดดีจังเบาคำให้อย่าเอาผู้ใดเป็นคนเฒ่าศีลทำให้มีแน่ขอโทษเด้อพ่อแม่ผู้ใดเป็นผู้เฒ่าปนางเบาล่วงเกินเอิ้นผู้เฒ่าขอให้เป็นผู้เฒ่าให้เขาวัดฟังธรรมสามัคคีกลมเกี่ยวพระเทนเนนหน่อยเท่าหนึ่งนั้นบนน้ำหอยน้ำกุ้งหันสั้นหลานลูกได้กินกาป่อยบ่ได้กินกาป่อยแนวเท่าเราหลานเท่าหนึ่งนั้นเขาว่าเท่าอยู่บ้านกินอิ่มละนอนเว้นกินกับเกลือกับพริกแก้วบองปลาลาบ่หาหอยหากุ้งปูป่าน้ำหมูเขาว่าเท่านกเขาหาเฝ้าแต่เฮือนเท่าหนึ่งนั่นบ่ไปวัดไปว่าเห็นหูนาตาตันหมูส่วนเสยซ้ำไปจำศีลนอเท่าวันอุปหมูว่ามื่นแต่ตาโทโลหูนั่นยังฟังเท่าจังสั้นเขาว่าเท่าหูวายอยู่มาหึงเลยกลายเป็นเท่าได้ดอกส่วนว่าหมูสิบอกไปวัดไปว่าบ่หัวส้มหัวซาแนวใดน้ำหมูใดแต่อยู่น้ำเฮือนน้ำซานเท่านึงนั่นผัดเป็นเท่าหยอกล้านสะอิกสะแอกว่าจักอุ้มจักแบจักเกียจักพายบ่นึกถึงความตายของตูจักทาซ้ำว่าคนสิว่าเท่านั้นบ่หัวซาเท่านึงนั่นเขาว่าเท่าแมงดารักษาแต่ไข่เลยบ่เอาใจใส่เข้าวัดฟังธรรมอย่าว่าหมอลำเบาหลายใหญ่ห่างเท่าแนวหนึ่งนั่นต่างโลภมากโลภาเขตให้แดนหน้าหัวสวนถูกบอลอ้างว่าตัวเกิดก้อนสังโคบโลภติงเบ้าทั้งตัวก็เป็นให้กลัวเด็กน้อยบ่จักจมจักปล่อยให้ลวงให้เลยเท่านึงนั่นผาเบ้าพื้นลูกเขยว่ามันขี้ข้านว่าบ่เฮ็ดบ่สร้างหาอยู่หากินเท่านี้บ่มีสินสังคมนำหมู่ไผก็รู้จักอยู่ในสิ่งเป็นไปอำพันขออาภัยสังคมร่วมยอดศาสนาสิฮอดก่อนครึ่งถึงกินเวลานี้ให้เป็นคนดีทุกทั่วอย่าได้เป็นคนสัวในสิ่งเสียหายฮอดวันพระยากายวันศีลยาเว้นทำท่านอย่าได้ขาดตักบาทแล้วเทิงพร้อมจังหันบ่มีหลายก็มีหน่อยไปท่านนำหมู่เป็นกำลังต่อสู่ยามเจ้าล่วงไปอายุใดถึงที่บ่มีกายบ่ว่าใส่หรือหญิงดังเดียวกันนั้นพากันหันหัวเขาทางธรรมถูกท่าพวันนาหยาดน้ำลงไว้ใส่ดินมีศีลแล้วมีธรรมนำแน่อ้างว่าโตนั้นได้ศีลหาบ่หินตรงขอละเว้นจำแน่เด้อศีลปานาเด้อบอนเป็นโตตนอย่าพากันขาสัตว์สาวาสิ่งอาทินนาให้เว้นว่างไว้อย่าละของเพราะมันเป็นโตตองของศีลมันสิเสื่อมคือหมอลำเก่าไว้จำได้กะบ่หลง บ่หลงจำได้กะบ่หลง